สวัสดีค่ะ วันนี้พามาเที่ยวคาเฟ่นะคะ แถวสำโรงแบริ่งก็แถวแถวบ้านนี่เอง ชื่อคาเฟ่ XXXYYY เห็นภาพแล้วสบายตานะคะ มีต้นไม้สีเขียวๆร่มรื่นเลยทีเดียว แล้วก็จะบอกว่าเป็นคาเฟ่ที่ไม่ใหญ่นะ แต่มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะคะ กาแฟแล้วก็ขนม สองอย่างนี้ อร่อยมากเลยทีเดียว เขาเรียกว่ามาคนเดียวก็เฟียวได้อีกแล้วนะคาเฟ่ trip one day ของกุลนี่มาอีกแล้ว อันนี้บรรยากาศภายในร้านนะคะ เขาจะมี gift shop มีของต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นงานศิลปะนะคะ หรือเป็นเสื้อผ้าแนวชิคๆให้เลือกหาเลือกซื้อกันได้ด้วย คาเฟ่นี้มี2ชั้นนะคะ มีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบน นี่ให้ดูบรรยากาศชั้นล่างไปก่อน ออกแนวน่ารักเลย ก็วินเทจหน่อยๆ มี art art นิดนึงนะคะ ที่นั่งก็ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ที่จอดรถจะไม่ค่อยมีมา BTS หรือ นั่ง Grab มาวินมอเตอร์ไซค์น่าจะสะดวกกว่า นี่แหละค่ะ มุมนี้นะคะ สามารถซื้อของได้ด้วย ภายในร้านก็ร่มรื่นเหมือนนั่งอยู่กลางแมกไม้ แต่ที่น่าสนใจก็คืออันนี้ค่ะ ห้องน้ำ <laughs> ชอบถังขยะ ถ่ายถังขยะมาให้ดู เป็นแบบว่า โอ้โห นะคะ มีเซ็นเซอร์ ลักษณะนั้น แหมเราไปคาเฟ่ทั้งทีเราก็ต้องสำรวจดูให้หมดนะ จนกระทั่งถึงห้องน้ำนะคะ ชอบอะไรก็สรรหาเอามาฝาก ห้องน้ำน่ารักนะคะ ตามที่เห็น และนี่ก็เป็นการตกแต่งของเขานะคะ อันนี้เป็นมุมชั้นบน ขึ้นไปดูที่ชั้น2นะคะ ก็เป็นแนว ศิลปะแล้วก็มี นะคะ ของขายด้วย ถ้าใครสนใจก็สามารถเลือกหาเลือกซื้อ นี่ชอบดอกไม้นะ ดอกไม้สีแดงดอกนี้ สวยดีนะ ก็ไม่พลาดนะคะ ถ่ายภาพมา อย่างที่บอกค่ะ มาคนเดียวก็เฟียวได้นะ XXXYYY Cafe ค่ะ แถวแบริ่งสำโรงแถวบ้าน One Day Trip อีกแล้ว คาเฟ่ แค่นี้จ้า